ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม FEWKALOS กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เราก็มารีวิวบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะครับผม โดยคนที่จะเป็นคนพูดรีวิวให้นะครับผมจะให้พวกสามคนนี้นะครับเป็นคนพูดนะครับผม อ่ะเริ่มเริ่มกันเลยนะครับผม มาลุดลุดลุดอิงนายเป็นคนรีวิวบ้าง เดี๋ยวจะเป็นตากล้องให้
ทำไมต้องเป็นกูอะ
อ้าว
ค่าค่าตัวมึงแพงเพราะว่าเพราะ
บ้านกี่ชั้นวะกูจำไม่ได้
เพราะว่าแต่ละคนค่าตัว
กี่ชั้น
แต่ละคนคือค่าตัวเป็นล้านนะครับผม
เป็นล้านเลยอะพี่
เออมุกนี้
จ่ายตังค์กูด้วย
ล้านเลยเหรอพี่
อ่านะครับโดยโดยโดยที่ชั้นแรกของเรานะครับผมก็จะมีเตียงนอนสองชั้นนะครับแล้วก็
เอ๊ะ
เตาเผาเออแล้วก็กองไฟเขาเรียกว่ากองไฟโต๊ะคราฟแล้วกันนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็แยกกล่องกันแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ อี พี แรกคือยังไม่ได้แยกกันเลย
เดี๋ยวในอนาคตจะมีเพิ่มอีก
แล้วก็อันนี้เป็นหมานะครับ
เอออนาคตมีเพิ่มอีก อ่ะไปชั้นสองกันเลย
โอ้กูติด
อิงกูขัดใจกับบันไดมึงมากคือทำไมต้องเว้นด้วยหนึ่งบล็อก ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ enchant นะครับผม อนาคตก็ก็จะเอาอะไรเรียกว่าอะไรนะ
จะไม่ฉีก
ห้องหนังสือไหม
มันมันเรียกว่าอะไรนะไอ
ห้องสมุด ห้องสมุด ห้องสมุดห้องสมุด
ทำทำเป็นห้องสมุดเออเออใช่ใช่ใช่ เราจะทำตรงนี้เป็นห้องสมุดกันนะครับผม
อันนี้ก็ห้องเปล่านะครับ ขึ้นมาบนเร็ว
พรุ่งนี้ก็
ส่วนนี้นะครับผมก็เป็นชั้นสามก็ไม่รู้นะครับเอาไว้ทำอะไร
โล่งไว้ก่อน
ห้องเปล่านะครับแล้วก็อันนี้คือห้องใต้หลังคาฮะ
เป็นหนึ่งอีกอย่างเป็นอ่ะก็ไปชั้นสี่ครับตรงนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคานะครับ
ขึ้นมา
อนาคตอ่ะเอามาทำเป็นห้องปุญญาหรืออะไรสักอย่าง เฮ้ยแต่มันน่าคิดนะถ้าเกิดถ้าเกิด
อะไรสักอย่างแต่ก็ไม่มี
หรือหรือว่าจะเอาประตูเนเธอร์มาวางตรงนี้ดี
ที่อ่ะ
โอ้แน่ใจนะเดี๋ยว สัตว์ประหลาดจากนรก บึ้งบ้านเรา
ไม่เป็นไรรุ่นเราแค่วางบล็อกกันก็พอละ
งั้นก็ต้องติดไฟ
อ่ะอนาคตก็
เดี๋ยวเกสเข้ามา
อ่ะเรารีวิวบ้านเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปสำรวจเหมืองกันต่อนะครับผมรีวิวเหมืองหน่อย
เหมือนเปิดประตู
เอ็งกูขัดใจกับทางลงไม่ดีทางขึ้นมึงมากทางลงไม่เท่าไหร่หรอก คือจะทำไว้เพื่อเนี่ย เนี่ยเว้นบล็อกไว้ตรงนี้หนึ่งบล็อกเพื่อ คือแบบจะขึ้นก็ไม่ได้ต้องกดกระโดดตลอดเออ เอาครับเราก็ไปสำรวจเหมือง
เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตใส่ชุดเกราะนะครับผม
เอาละครับเราก็ไปลงเหมือง
เพื่อความปลอดภัย
มีชั้นเชิง
กันนะครับ มารีวิวเหมืองกันนะครับผม เอ่อ
ลาเฮลา
โดยโดยในเหมืองนะครับไกด์นำทางของเราก็จะเป็นจานรุ่นนะครับ ฝากติดตามช่องเขาด้วยครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้
แน่นอนตกเป็นไกด์เอง แต่บันไดมันลงยากจัง
เออ ลงยากแต่ตอนคือคือโคตรเร็วแล้วหมดอาหารเร็วด้วยนะ
ใช่ กำลังไป
เร็วไป เชี่ย
มันลงยากจัง ลื่นแล้วไหลลื่น
ลึกจังวะ
ตามมาเลยพี่น้อง
คือ
นี่ก็มีทางแยก
ตรงตรงนี้ก็เป็น
ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
ตรงนี้ก็เป็นทางที่เรามาสำรวจเหมืองทุกครั้งนะครับผม
ใช่แล้วก็ตามผมมาเลยตรงนี้ ก็เจอกับเออถ้ำที่ไม่ใช่ถ้ำเพราะมันใหญ่เกินไป เป็นอุโมงค์อะไรสักอย่าง
อ้าวคุณหลุด
คือถ้าเกิดถ้าเกิดจำทางไม่ได้คือหลงนะครับผม
นี่ฮะ มันก็ต้องหลงแน่นอนอยู่แล้ว
นี่นะครับถ้ำที่เรามาสำรวจทุกครั้งอนาคตก็อาจจะสำรวจมากกว่านี้นะครับผม
ใช่มันมันใหญ่เกินที่จะสำรวจได้แต่ก็พยายามนะครับ นี่ดูสิครับ ชั้นนี้ถ้ำเบลเลอร์เลย ส่วนเพชรก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะเราขุดออกไปหมดแล้ว
มันมันยังไม่หมดหรอกแค่ว่าสำรวจไม่เต็มที่เฉย
ใช่ใช่ไปดูอันนี้ไหมไอ้นั่นน่ะมันเรียกว่าอะไรนะอัญมณีหรืออะไรน่ะสีม่วง
ๆคิดตัน
ๆจันใช่ใช่
อ่ะให้จารุดนำทางไปเลยครับผม
แล้วก็ ผู้ค้นพบคิดตันก็คือ นายเองนะครับผม
โอ้ยตกตกตกโอ้ย
เอ้ยอะไรมันอ่ะ
เอ้ย สวยแล้วลุดลุดลุด เออมันจะไหลมาลงมาเรื่อยๆ
มาแล้ว
แล้วแล้วแล้วคือก็ไม่กดขึ้นทางนี้แล้วทางที่มันก็ง่ายกว่า
ใช่
โดยโอ้ยลุดซอมบี้
ตามไปเลย
ซอมบี้
พี่ซอมบี้ ได้มาแล้วต้องเจอซอมบี้
ลุดนำทางไปเลย
ตอนนี้ก็ลำบากนิดหน่อย เจอกับโอ้โหน้ำมหาศาล ก็เข้าหัวมุมตรงนี้ก็จะเจอกับ แร่นะครับผม
เฮ้ยเออเออ
แร่อะไรนะคิดตัน
อ่าฮะ
เข้าไปเลยฮะมีโตเต็มใบอยู่หนึ่งอันฮะขุดเลยไหมครับ
ขุดเลยลุดขุดเลย ตรงนี้ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งตรงนู้นอีกอันหนึ่งรวมทั้งหมด ตรงนี้อีกอันหนึ่งเป็นสี่อัน
โอเคเรามาเพื่อเอาสิ่งนี้
อ่าฮะ
หมดยังฮะ
ตรงนี้ยังตรงนั้นยังโตไม่เต็มที่ รุ่นบนหัวน่าโตเต็มที่เปล่า
นี่นะแร่
อ่าฮะโอเค
โอเคใช่
อันนี้ยังแน่นอน อ่ะ เมืองเมือง
เลยฮะแรกก็มีเท่านี้
เมืองเราก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาละครับเราไป รุสลามอ่ะจะตีไหม
ไม่อย่าดีกว่า
เอออย่าดีกว่า
ไม่ได้ใส่โล่เจ็บนะ ซอมบี้อีกละ
ซอมบี้ซอมบี้ครับ อันนี้แค่
อย่าขยันลงมาจังเลย
รุ่นเราต้องอุดน้ำแหละ เนี่ยรุ่นซอมบี้มันมันอยู่ใกล้เกิดใกล้กันมันต้องมี spawn monster แถวเนี้ย
ด้านบนเปล่าด้านบนหัวตรง ตรงน้ำอ่ะอุ้ยอุ้ย
ไม่มี
เจ็บเจ็บ
เอาละครับเราก็ไปตรงที่เราทำฟางก่อนก่อนนะครับผม
Skeleton ไม
รู้ว่าเจอถ้าเจอสเกลคือถอย
่
ทางกลับทางนี้ใช่ไหม
เอาแล้วสเกลยิงตัวเองครับพี่น้อง เด้งโลกาโล
เอาละครับเราก็ไปด
แล้วก็คุณ เด้งู
ฟาร์มกันเราเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุย เราก็ไปดูฟาร์มที่เราทำไว้เลยนะครับผม อุ้ยเผื่อขุดท็อต
กำลังไป
ท็อตอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปไปมาก ตามไม่ทัน
อ่าฮะ โอเคเราก็ไปกันต่อเลยนะครับโอ้ยผมค้างผมค้างค้างนิดหน่อย
ผมมาแล้วด้วยความเร็วสูง
ไม่ทันไรที่ถึงตรงนั้น โอเคครับผม
มาแล้วหลอดอาหารหมดแล้ว
ก็ไปดูที่ฟาร์มต่อนะครับผม รุดรุด ล้อล้อต้องร้อนเล่นแน่โอ้โหใครตายวะเนี่ยโอ้โหซอมบี้อะไรเนี่ยใส่ชุดเกราะ enchant ต้องให้รุ่นมาเห็นด้วยกับตาตัวเองไม่งั้นมันไม่เชื่อรุดเห็นไหม
บายอยู่หน้าบ้านผมเลย
โอ้โห รู้ละใครตาย โอ้ยเอาชุดเกราะคืนไป เออ
อ่า
ใช่
เอาละครับ
ตาม
เราเราเราก็ไปที่นากัน เออนาเรียกนาก็ได้เรียกฟาร์มก็ได้
ของลิงเหรอ
อ่ะตรงนี้นะ
อ่านายปาก
ใช่
ตรงนี้นะครับฟาร์มก็เป็นฟาร์มของเราครับมีข้าวกับมันฝรั่งนะครับถามว่ามันฝรั่งเอามาจากไหนก็ มันมันมีคนหนึ่งในนี้ใช่ไหมไอ้นายรุดที่ที่แบบไปตีซอมบี้แล้วได้มันฝรั่งมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มีหนึ่งอันก็เนี่ยใช้ให้คุ้ม โอเคนะครับผมการการรีวิวบ้านของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กด
มาหาย
Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย